ตายเอ๋
พี่ตีหายใจหมดเลย
ใจหายนี่จะไปไหนอะฮะทำท่าหลบๆซ่อนๆเหมือนหลบเจ้าหนี้เงินกู้มางั้นอะ
โอ้ยนี่พี่ตี กลัวเจ้าหนี้น่ะไม่เท่าไหร่หรอกนะพี่ฉันน่ะกลัวไอ้พวกปากหอยน้ำเต้าปูปลาเมาต่างหากเรา
เดี๋ยวเนี่ย เอาหมวกคือก่อนหน้าอย่างนี้มีเรื่องให้เมาด้วยเหรอ
นะ
อ้าว
อุ้ย นี่ หน้าเบนๆจมูกหักๆอย่างเงี้ยมีเรื่องมากกว่าเขาเหมือนกันหรือยันลอย
ใช่ค่ะถ้าเกิดว่าเป็นหน้าราชเชิญแบบเราสองคนกลัวไปอย่างนะคะ
เดี๋ยวว่าแต่ว่ามีเรื่องเมาอะไรกันเหรอ
ยายสองคนนี้สิพี่ตี
ทำไม
มันถือวิสาสะเอาเรื่องฉันกับคนสวนไปเมาให้ชาวบ้านเขาฟังอ่ะ
อ๋อ
นี่หล่อนเรื่องที่ฉันไปเมาเนี่ยมันไม่จริงตรงไหนจ๊ะ
ใช่ค่ะเอาเรื่องจริงมาเล่าไม่ได้ใส่ร้ายป้ายสีเนี่ยแค่เล่าไปตามความจริง
ถูกต้อง
ไม่เห็นเสียหายเลยนี่ค่ะ
คุณลุงเป็นบ้าหรือเปล่าคะ
ลุงไม่ได้เป็นบ้า
น่าไง
คุณพ่อมาพูดว่าไม่ได้บ้าได้ยังไง แล้วดูพาคนอื่นเข้ามาแล้วคุณพ่อบอกไม่บ้าอย่างเงี้ย
ก่อนบ่ายคลายเครียด
นี่มันเป็นเรื่องของฉันแล้วเธอสองคนทำตัวเป็นหอกระจายข่าวเอาเรื่องของฉันมากระจายให้ชาวบ้านเขาฟังเนี่ยฉันเสียหายนะยะ
นี่หล่อน
นี่
เรื่องจริงทั้งนั้นที่เอาไปเล่าแล้วมันจะเสียหายตรงไหนจ๊ะ
ถูกต้องเลยค่ะคุณพี่ค่ะ
จ้ะ
เล่าเรื่องจริงเนี่ยไม่เห็นจะเสียหายตรงไหนไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยอะ
อันนี้เดี๋ยวอันนี้จะเป็นหรือไม่เป็นเดี๋ยวก็รู้ถ้าอย่างนี้นะต้องนิมนต์หลวงพี่มาแล้ว กราบนมัสการครับหลวงพี่ครับ
เจริญพรจ้ะเจริญพร
หลวงพี่ครับมีอยู่สองคนเนี่ยเขาชอบเอาเรื่องเสียหายของคนอื่นไปเล่าในที่สาธารณะเนี่ยมันถูกต้องไหมครับ
โอ้คุณโยมเขาบอกปากเหม็นนี่ต้องอมยานะถ้าปาก <clears throat> เอาเป็นว่าเข้าใจก็แล้วกัน จริงๆก็บอกความจริงเป็นสิ่งไม่ตายแต่คนพูดความจริงนี้อาจตายได้นะ ฉะนั้นเนี่ยอาตมาโยมทุกคนเขาบอกว่าจงคิดทุกคำที่พูดแต่อย่าพูดทุกคำที่คิดเพราะถ้าพูดทุกคำที่คิดอาจจะติดคุกทุกครั้งที่พูด คือพูดง่ายต้องคิดก่อนพูดไอ้เรื่องคิดก่อนพูดอาตมาสอนเจ้าจุกลูกศิษย์วัดประจำเลย
สอนว่าไงครับ
จุกเอ้ยเวลาที่เราจะทำอะไรเราต้องระวังความคิดนะเพราะความคิดต่อไปมันจะไปสู่คำพูดคำพูดไปสู่การกระทำโอ้จุกก็บอกอ๋อได้ครับงั้นผมจะเชื่อฟังพระอาจารย์ครับผมจะทำตามที่พระอาจารย์สอนพระอาจารย์บอกทุกอย่างเลยครับ ดีมากจุกเอ้ยเขาบอกว่าตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอนแล้วจุกจะทำอะไรตามพระอาจารย์บ้างอ๋อจุกก็จะขึ้นกุฏินั้นนินทาพระกุฏินี้ ไปวัดนั้นนินทาพระวัดนี้ ผมจะทำเหมือนพระอาจารย์ทุกอย่างเลยครับ เอาไปว่าเราพักเรื่องไอ้จุกไว้ก่อนดีกว่า ก่อนที่อาตมาจะเสียหายไปกว่านี้จริงๆเขาบอกการนินทาคือการพูดความจริง ในสิ่งไม่ดีของคนอื่นให้อีกคนหนึ่งฟังการใส่ร้ายป้ายสีคือการพูดเรื่องของคนอื่นให้อีกคนหนึ่งฟังแต่เป็นเรื่องที่ไม่จริง นะก็คือนินทาในเรื่องจริงใส่ร้ายป้ายสีในเรื่องไม่จริงแต่ก็ไม่ดีทั้งคู่ทุกคนทุกท่านจิตใจแล้วก็จะหมองมัวด้วยขอเจริญพร
สาธุ